สวัสดีครับ ผม Mas BanNa และในคลิปนี้นะครับ เราจะไปลงเหมืองหาแร่กัน ก่อนอื่นก็ผมขอดูเตาเผาก่อนนะครับ ผมเผาเนื้อทิ้งไว้โอเค กินสักหน่อย ไปเอาไอ้นั่นก่อนนะครับ เขาเรียกว่าอะไรข้าวนะครับ โอเค ผมจะมาเลี้ยงแกะ เราก็มาให้อาหารแกะกันเลยนะครับ หลังจากให้อาหารแกะนะครับ เราก็มาตัดไม้ กว่าจะตัดไม้เสร็จนะครับ ก็มืดพอดี ก็เลยรีบมานอนนะครับ เพราะไม่อยากสู้กับ monster ตื่นเช้ามาก็มาดูฟาร์มข้าวสักหน่อย หลังจากฟาร์มข้าวเสร็จก็มาเลี้ยงวัวนะ แล้วผมก็มาวิ่งเก็บต้นไม้อ่อนนะครับ ได้ต้นไม้อ่อนมาประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะมาเก็บของไว้ในกล่องนะครับโอเคเก็บไว้ในนี้ก่อนละกัน เก็บต้นไม้อ่อนไว้นะครับ หาอาหารไปนิดนึงนะครับ เพราะในเมืองมันไม่มีอาหารให้เรา ก็ลดอาการแหลกของโทรศัพท์ผมด้วย เหลือเท่านี้นะครับ ครับกล่องเพิ่มเติมนะครับ กล่องตรงนี้นะครับ ผมก็จะแยกไม้ไว้อีกส่วนหนึ่งนะครับ เผาไม้ให้กลายเป็นถ่านแบบนี้ เราก็จะใช้ถ่านนี่แหละครับ ไปคราฟเป็นคบเพลิง ตอนนี้ก็เผาถ่านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปิ้งเนื้อกันต่อนะครับ ครับคบเพลิงเตรียมไว้นะครับ ปิ้งเนื้อเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาเนื้ออันนี้ใส่ลงไป ได้เวลาลงเหมืองแล้วครับ เหมืองก็อยู่แถวๆนู้นนะครับ เวลาเราเดินไปแล้วก็ปักท็อตไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลงไปสำรวจกัน ตรงนี้โดดไปได้ไหมอึ๊บ โอเค ทางตันนะครับ โอเค ตันละ กลับกลับกลับ กลับไปกลับไป เนี่ยครับกลับมาขุดถ่านดีกว่า เดี๋ยวครับตัวครับก่อนนะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับ ลืมเอา pickaxe มา ครับ อ่า ครับ เปลี่ยน ไว้เราไม่มีหินได้สิ เดี๋ยวครับเปลี่ยน pickaxe ไม้ก่อนแล้วกันเนาะ เราก็เอา pickaxe ไม้นี่มาขุดหินนะครับ ขุดมาสักสามก้อนนะครับ พอได้หินมาสามก้อนแล้วก็เอามาครับเปลี่ยน pickaxe นะครับตัวครับนะครับ แล้วก็ขอขุดหินไว้ในตัวเลยแล้วกันนะครับ เผื่อ pickaxe พังอีก โอเค แล้วก็ขุดถ่านตรงนี้ไปด้วยนะครับ ได้ถ่านมาสามก้อนนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วล่ะเนาะ โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตรงนี้โดดลงไปเลยได้ไหม คงต้องว่ายน้ำไปแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ว่ายมาถึงแล้วนะครับ แล้วก็โดน creeper ระเบิด เดี๋ยวไล่ปักท็อตตรงนี้นิดนึงนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นไปสำรวจถ้ำข้างบนก่อนนะครับ เพราะว่าข้างบนมันมีถ้ำอยู่ ผมเห็นอยู่ ถ้ำตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจกันว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้เป็นน้ำเหรอ ไม่มีปัญหาครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ชึบอึตัวอะไรยิงวะเนี่ย skeleton เหรอ โอเค สำรวจกันต่อครับทุกคน ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับแถวนี้ ก็ลองดู เผื่อจะมีแร่เหล็กให้ ชิปไม่มีนะครับ แล้วก็เป็นทางออกด้วย เมื่อกี้สู้กับ skeleton นะครับ เกือบตาย เป็นถ้ำที่ใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็อันตรายด้วยเช่นกัน เนี่ย มีแต่ monster เลยเนี่ย นี่ว่าไงเจ้าแมงมุมตายไปซะ โอเค เฮ้ย ตรงนี้มีถ่านด้วย โอเค ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะ นี่ไงถ่าน ขุดถ่านก่อนนะครับ ตอนนี้ไม่มีคบเพลิงละ ตรงนี้อีกกองหนึ่ง นี่ก็อีกกองหนึ่ง เจอเหล็กแล้วนะครับ ได้เหล็กมาห้าก้อน ก็โอเค เจอถ่านขุดถ่านครับ เจอเหล็กขุดเหล็ก เจอแร่ทองแดงก็ขุดมานะครับ เดี๋ยวผมขอเผาเหล็กไว้ก่อนนะครับ ต้องการ pickaxe เหล็ก เก็บของแป๊บหนึ่งนะครับ เหล็กเพียงพอในการ craft pickaxe แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา craft pickaxe กันเลยดีกว่า ข้างบนนี่มีเหล็กด้วยนะครับโอ้ยขุดมา ชึบ อ้าว เป็นน้ำอีกนะครับ โอ้โห น้ำอยู่ข้างบนนี่ได้ไง อุดน้ำเรียบร้อยแล้วครับ โอเค หวังว่าน่าจะขุดได้แล้วล่ะเนาะ โอเค ขุดได้แล้วล่ะ เดี๋ยวจะไล่ขุดเหล็กไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ขุดถ่านตรงนี้ไปด้วย อ้าว หาเรื่องกันเลย skeleton เจ้าเหรอ ในในนายคิดว่ามีธนูคนเดียวเหรอ แล้วก็มีนะเว้ย นี่ตายไปซะ มาขุดถ่านกันต่อครับ ขุดเหล็กกลับไปด้วย ได้เหล็กมาสามสิบห้าก้อนนะครับ โอเค เผาไปเลย ส่วนถ่านก็ เอาไปครับคบเพลิงหมดแล้วนะครับ ขุดทองตรงนี้กลับไปด้วยนะครับ ก็หาเจอตั้งแต่นานแล้วแหละ ตั้งแต่มาแรกๆแล้ว เดี๋ยวมันจะมีเหล็กด้วยนะครับ เหล็กอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่นี่ไง เหล็กกับถ่านครับ แล้วก็มีแมงมุมด้วยนะครับ ผมจะขึ้นไปแล้วนะครับ ทุกคน เราไม่สามารถลงถ้ำต่อได้เนื่องจากอาหารหมดขึ้นมาแล้วนะครับ กับบรรยากาศฝนตกแล้วก็ตอนกลางคืนด้วย รีบวิ่งกลับบ้านเลยครับ ตอนนี้เดี๋ยวโดน monster กระทืบเอามาถึงบ้านก็นอนเลยนะครับ
กลับ
ตื่นเช้ามาก็มาดูเตาเผานะครับ ว่าเผาอะไรทิ้งไว้ มีเนื้อนะครับ โอเคกำลังหิวพอดีเลย เผาเหล็กเอาไว้นะครับ วางเตาเผาอีกอันนึงนะครับ อันนี้ก็จะเผาเป็นทองนะครับ แล้วก็มาเก็บของต่างๆไว้นะครับ ต่อมาก็เอาไม้มาเผาเป็นถ่านนะครับ ถ่านได้แล้วนะครับ ก็เอามาใส่ เตาเผาที่มีเหล็กนะครับ เป็นเชื้อเพลิงในการเผาเหล็ก แวะมาดูฟาร์มข้าวสักหน่อยต้นอ้อยนะครับ
ตัด
เอาไปปลูกเพิ่ม มีต้นอ้อยประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่
แล้วก็มาให้อาหารวัวนะครับ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ผมก็จะลงเหมืองไปหาขุดเพชรนะครับ ป่ะ เดี๋ยวเราไปขุดเพชรกัน มาถึงแล้วนะครับ ก็เผาเนื้อไว้รอเลยนะครับ เผื่อหิวขึ้นมา เริ่มจากขุดช่องนี้เลยแล้วกัน มีลาวานะครับ ป่ะ เดี๋ยวเราไปขุดช่องใหม่กัน มีลาวาอีกแล้วนะครับ ก็ เออ เป็นลาวาหมดเลยหรือเปล่าครับ ด้านนี้ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปขุดอีกข้างนึงแล้วกันเนาะ หนึ่ง สอง แล้วก็ขุดบล็อกที่สามนะครับ ผมจะขุดห่างกันสองบล็อกแล้วก็ขุดนะครับ ทุกคนผมเจอเพชรแล้ว ขุดมายังไม่ถึงไหน เจอเพชรแล้วนะครับ เออ ก็ดีเหมือนกัน ขุดมาเลยนะครับ สามก้อน หรือเปล่า มีอยู่กี่ก้อนเนี่ย โอ้ มีอยู่ อุ๊ย เอ้า อย่าตกมาสิ <laughs> เออ ตกเองเลย เออ ขุดมาครับ ห้าก้อนเนาะ โอเค เราต้องการห้าก้อน ชึบ เหลืออีกก้อนหนึ่งเหรอ เอาไว้ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวผมจะเก็บเพชรไว้ในกล่องนะครับ กลัวหายครับ ไม่ใช่อะไร เนื้อของเราน่าจะปิ้งเสร็จแล้วนะครับ โอเค เสร็จแล้ว เอามาเลย แล้วก็มาขุดเหมืองกันต่อนะครับ ตอนนี้ผมก็เจอทองแล้วนะครับทุกคน เจอ redstone ด้วยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ pickaxe ใกล้จะพังเต็มทีแล้ว อ่า เรียบร้อย พังจริงๆด้วย นี่คือของทั้งหมดที่ผมขุดมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับขึ้นไปข้างบนก่อนครับ อย่าลืมครับ เอาเพชรกลับขึ้นไปด้วย ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มาเก็บพวกบล็อกพวกอะไรที่ไม่จำเป็นนะครับ พอเก็บของเสร็จนะครับ เราก็มาเผาแร่นะครับ แร่ที่เราขุดขึ้นมานั่นแหละ ตักลาวาตรงนี้นะครับ ไปเป็นเชื้อเพลิงในการเผาแร่ ใส่เข้าไป ต่อมาก็มาตัดขนแกะ พอตัดขนแกะเสร็จแล้วก็มา craft เป็นเตียงนอน แล้วก็มาถมดินที่ creeper ระเบิด แล้วก็มาให้อาหารวัว ต่อมาก็ craft pickaxe เพชร craft ดาบด้วย ตอนนี้ผมรอเผาถ่านจนเสร็จนะครับ ก็เกือบมืดกันเลยทีเดียวเชียว ต้องการรั้วด้วยนะครับ รั้วอยู่ไหน รั้วอยู่นี่ครับ โอ้ มีสี่อันเดียวก็ได้ เดี๋ยวครับใหม่เพิ่มก็ได้เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตมานอนแป๊บนึง ตื่นมาแล้วก็ออกไปดูบรรยากาศที่สดใสกันครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ด้วย ถ่านนะครับ โอ้ เผาได้ห้าอัน ก็ได้ครับ โอเคอยู่ ข้าวก็โตแล้วนะครับ เก็บนิดนึง โอ้ แหลกนิดนึงนะครับ เดินมาเจอพ่อค้าเร่ร่อนนะครับ ไหนดูซิเขาขายอะไรให้เราบ้าง แหลกครับ โอเค ก็เฮ้ยมีอะไรที่น่าสนใจอยู่นะ แต่ผมไม่มีมรกต เดี๋ยวไปดูถ่านหน่อยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว มาให้อาหารวัวแล้วก็อาหารแกะสักหน่อยนะครับ เหมือนว่าผมจะได้แกะดำเพิ่มมาหนึ่งตัวนะครับ ก็มาเข้ามาเลยครับ เข้ามา อยากเข้ามา เข้ามาครับ เข้ามา โอเค แล้วก็ยึบขังไว้เหมือนเดิมครับ ต่อไปผมก็จะไปตามหาสมุด Enchant ที่มีชื่อว่า Fortune สาม นะครับ เราจะมาตีใส่ pickaxe เพชรของเรานั่นแหละ พิกัดครับก็มี อ่า ห้า หก ห้า สี่ หก ครับ แล้วก็สามเจ็ดนะครับ สามเจ็ด โอเค ประมาณนี้นะครับ พิกัดในหมู่บ้าน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปยังหมู่บ้านเลยดีกว่านะครับ โอเค ตัดไปตอนที่เจอหมู่บ้านเลยแล้วกัน ตอนนี้ผมก็เจอหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มีต้นอ้อยต้นนี้ด้วย เก็บไปสักหน่อยนะครับ ได้ใช้แน่นอน นี่ครับหมู่บ้าน ก็หมู่บ้านที่ใหญ่อยู่นะครับ ผมคิดว่า เฮ้ย เดี๋ยว เราต้องปลูกต้นอ้อยด้วยนะครับ อ๋อ ผมลืมบอกไปที่เห็นมีเนื้อแกะ เนื้อวัว แล้วก็เนื้อเอ่อหมูอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็หามาระหว่างทางนะครับ เริ่มปลูกต้นอ้อยกันเลยครับ ปลูกไปให้หมดเลยครับ ทั้งหมด สิบเจ็ด อันเนาะ ได้เวลาสำรวจหมู่บ้านแล้วครับ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง อยากรู้เหมือนกัน หลังนี้ไม่มีอะไรนะครับ ขออาหารหน่อยเจ้าวัว ชึบ โอเค ตรงนี้ก็มีแครอทด้วยนะครับ แล้วก็โพเตโต้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปสำรวจข้างบนกันนะครับ บ้านหลังนี้น่าจะมีกล่องนะครับ ผมคิดว่า นี่กล่อง อู้ แอปเปิลตึมเลยนะครับ โอเค ขุดมาเป็นกล่องเลยนะครับ ประมาณนี้ เตียงก็ไว้ก่อนนะ โอเค หลังนี้แหละ หลังนี้ ทางเข้าอยู่ไหนวะ หลังนี้ก็น่าจะมีกล่องนะครับ นี่ไง โอ้ นี่ก็แอปเปิลนะครับ ขุดมา เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในหมู่บ้าน ครับ ประมาณนี้ครับ บรรยากาศในหมู่บ้าน ก็ใหญ่อยู่ใช่ไหม ก็นะครับ ประมาณนั้นแหละ มีบ้านหลายหลังอยู่ ก็เดี๋ยวเราลงไปสำรวจข้างล่างกันครับ มีอะไรบ้าง นะ หลังนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเค ปิดไว้ หลังนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ โอเค โอ้ ตรงนี้มีแครอทด้วย แล้วก็โปเตโต้ โอเค กองข้าวนี้ก็เยอะเลย ประมาณนี้ ชาวบ้านก็ โอ้ เยอะเลยนี่หว่า ใช้ได้ ใช้ได้ เออ เดี๋ยวเราจะทำไงดีวะ รื้อไอ้นี่ออกก่อนแล้วกันเนาะ ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว <laughs> นี่มี มีแนวทำอยู่นะครับ เออ เดี๋ยวรื้อนี้ออกก่อน เดี๋ยวรู้เลยนะครับว่าจะทำอะไร อ้อยโตแล้วนะครับ ก็ขยายนิดนึง ชึบ โอเค ประมาณนี้ ผมว่ากองดินนี้มันดูขัดตาว่ะ เดี๋ยวทุบออกเลยแล้วกันเนาะ มันดูขัดตายังไงไม่รู้ วางไว้ตรงนี้ โอเค ต่อมานะครับ ผมก็ได้รวบรวมเตียงทั้งหมดนะครับ มาอยู่ในจุดเดียวกัน ในระหว่างนี้นะครับ ผมก็เจอกล่องด้วยนะครับ กล่องนี้ก็มีอาหารนะครับ โอเค ขุดมาครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปักไฟให้วิลเลจเจอร์นิดนึงนะครับ ป้องกัน monster เกิด เจอกล่องอีกแล้วครับ ก็มีแอปเปิลอีกเช่นเคย โอเค ขุดมาเลย ขวาน เอา โอเค เอาขวานออกมานะครับ โอเค ขุดมาเลย เจอกล่องอีกแล้วครับ โอเค โอ้ อันนี้มีแอปเปิลน้อยนะครับ โอเค ขุดมาครับ ของเริ่มเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยววางกล่องเก็บของ อะไรที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็เก็บไปนะครับ ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ไป ต่อไปเดี๋ยวเราไปหาเตียงกันต่อนะครับ ฮัลโหล นาย เข้าไปอยู่ได้ไงเนี่ย ออกมา ออกมาสิ อย่าดื้อ เอา เปิดไม่ออกมาก็ไม่ต้องออกอยู่ในนั่นแหละ เออ ดีแล้ว เฮ้ย ทุกคน บ้านหลังนี้มีแท่งปรุงยาด้วยแหละ โอเค เอาไปขึ้นมานะครับ ผมจะขโมย นายเราขอนะ <laughs> โอเค แล้วก็หาเตียงนะครับ เตียง ชึบ ชั้นสามก็มี โอเค ตัวลงไปลูด เอื้อ เอื้อ เจ็บหนักอยู่นะ ผมว่านะ พี่คนนี้เขาอยากออกเต็มทีแล้วล่ะ ชึบ โอเค ออกมา เออ แค่นี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเน่นายจะออกเลย ไม่มีทางหรอก เอาละครับ ตอนนี้ก็วางเตียงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะปลดอาชีพของชาวบ้านทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวขอเก็บของแป๊บหนึ่งนะครับ เก็บแท่งปรุงยา แล้วก็บล็อกอาชีพครับ แล้วก็ข้าว แล้วก็เมล็ดข้าวนะครับ ดึงสมุดออกมานะครับ ผมจะคราฟเป็นไอ้นั่น ขั้นตอนแรกก็วางตัวคราฟก่อนเลยนะครับ มาครับ เรามาเริ่มคราฟไอ้นั่นกันเลย อันนี้เลยนะครับที่ผมจะคราฟ แต่สมุดไม่เพียงพอ อ่า ผมลืมทุบบล็อกอาชีพอันนี้นะครับ โอเค ทุบมาเลย เก็บบีทรูทไปด้วยนะครับ เก็บมาแล้วผมก็ปลูกกลับนะครับ เก็บแครอทต่อเลย เหมือนเดิมครับ ปลูกกลับด้วย เก็บใส่กล่องไว้นะครับ เก็บทั้งบีทรูทแล้วก็แครอทเลย โอเค แล้วก็ผมเพิ่งนึกขึ้นได้นะครับ ว่าผมลืมทุบบล็อกอาชีพอันนี้ออกอีกแล้วนะครับ เงียบตรงนี้เลย เดี๋ยวทุบออกครับ เก็บใส่กล่องไว้ เดี๋ยวเอาข้าวมาให้วิลเลจเจอร์สักหน่อยนะครับ เผื่อเขาจะแบบว่าเออรักกันอะไรอย่างนี้ เอาขนแกะออกมาด้วยนะครับ เดี๋ยวแบบทำเตียงเพิ่ม วางไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวขอทุบฟางข้าวตรงนี้ออกเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ผมจะทำเป็นฟาร์มข้าว แล้วก็มาเก็บไว้ในกล่องครับผม เรามีเหล็กอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเรา craft เป็นจอบนะครับ craft จอบเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มพรวนดินกันเลยดีกว่า ทุบหญ้าตรงนี้ออกนะครับ เกะกะ โอเค เริ่มพรวนดินกันเลย ดินเสร็จแล้วก็มืดพอดีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไป craft torch ก่อนนะครับ ได้ torch มาแล้วก็ไล่ปักไฟให้ชาวบ้านนะครับ ป้องกัน monster นั่นเอง อันสุดท้าย โอเคครับ ตอนนี้ก็ปักจน torch หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมา craft torch เพิ่มดีกว่านะครับ โอเค เอามาหมดนี่แล้วกันเนาะ โอเคครับ เดี๋ยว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 ไอ้ซอมบี้มากวนชาวบ้านอีกแล้ว นี่ตายไปซะเมื่อกี้เผลอตีชาวบ้านด้วย ไล่ปัก torch กันต่อนะครับ ให้พื้นที่ รอบๆสว่างเลยนะครับ อันนี้คือหลุม creeper ระเบิดนะครับ โอเค ปัก torch เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ป้องกัน monster ได้ในระดับหนึ่ง ผมว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกข้าวกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะเป็นพวกแครอท พวก potato อะไรพวกนี้นะครับ ที่ผมจะปลูก อยากได้กระดูกมาทำปุ๋ยอ่ะ ซึ่งเราต้องหาจาก skeleton นะครับ โอเค ผมเจอ skeleton แล้วนะครับ แล้วก็ ชึบชึบนี่ ปึ๊บ อีแมงมุมอย่าเข้ามา จะตายแล้วเนี่ย เออเราได้กระดูกมา โอเคครับ ได้กระดูกอยู่ เดี๋ยวมาซ่อมหลุมที่ creeper ระเบิดหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวเอากระดูกไปครับเป็นปุ๋ยนะครับ แล้วผมก็เอามาใส่ต้นอ้อยนะครับ เพื่อจะขยายฟาร์ม เดี๋ยวนะ เจ้าซอมบี้ โอ้ อะไรของนายเนี่ย มันรบกวนเวลานอนคนอื่น เขาเข้าใจไหม และผมก็ได้ครับตู้หนังสือนะครับ แล้วก็ครับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อย ต้องการหินจำนวนแปดก้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะคราฟเป็นเตาเผา ได้มาแล้วครับ แล้วผมก็จะเผาเป็นอาหาร เอาเป็นเนื้อหมูแล้วกันเนาะ โอเค เอามาเผากินก่อน แล้วก็ขนมปังมากินด้วย สงสัยผมลืมปลูกบีทรูทนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้ปลูกแล้ว ต่อไปผมก็จะเดินไปตามริมน้ำนะครับ ไปหาต้นอ้อยนะครับ ตอนนี้ต้นอ้อยเรามีน้อยมาก ข้ามน้ำมาจากฝั่งนู้นนะครับ ผมก็ได้เจอแล้วครับหนึ่งต้น ผมจะเดินตามริมน้ำไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ สรุปไม่เจอต้นอ้อยนะครับ เจอเป็นหมู่บ้านแทน หมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่สองแล้วเนาะที่เราเจอ มาถึงก็ขโมยกองฟางเลยนะครับ ปล้นจ้า ปล้นให้หมดเลยจ้า ไหนดูซิบ้านหลังนี้มีอะไร มีเตียงนอนอยู่สองนะครับ ข้างบนก็มีอีกสองโอ้ยมีกล่องด้วย อึ๊บเอ้ย โอเค ใช้ได้ ขุดมาเลยครับ เอาขวานอยู่ไหน ไว้ เราไม่มีขวานเหรอ ใช้มือก็ได้ครับผม เดินไปเจออ่าพ่อค้าที่ขายสมุด Enchant ให้เรานะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่ามีสมุด Enchant ดีๆเปล่า ปึ๊บ ว้าย อันนี้มันคือ Mending นี่หว่า ของดีเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาวิธีขังเขาไว้ก่อนนะครับ ของดีเลยของดี โอเค เดี๋ยวผมทุบกำแพงนะครับ โอ้ไม่ได้ค่ายนี่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้อง อุดไว้อันนี้ครับอันนี้ เออรู้นะว่านายอยากเข้าไปเดี๋ยวเราเปิดทางให้ ชิปชิปอันนี้ก็ไม่ได้อีก โอ้อุดไว้ ชิปนายเข้าทาง ข้างหน้า เข้าทางประตู เร็ว เข้าไป โอ้ นายทำไมดื้อจังวะ เดี๋ยวครับเป็นบล็อกไม้นะครับ ผมจะขังเขาไว้ ปึ๊บ นายเข้ามาเร็ว เข้ามา โอเค เดี๋ยวเราขอไอ้นี่ก่อนแล้วกัน สมุดเอ่อ สมุดกองสมุดอะไรนี่แหละนะครับ ทุบมาให้หมดเลย โอเค ครับ นายมานี่ดิ เข้ามาในบ้านสิ ปึ๊บ เอ้า ไม่ใช่ Mending แล้วเหรอ อะไรวะ เปลี่ยนไวจัง โธ่ สาดีใจหมด ไม่มีอะไรนะครับ ข้างบนนี้ก็ โอ้ มันเปลี่ยนไวอะเนาะ เราก็ไม่รีบล็อกมันไว้อะ เราไม่มีกระดาษนี่ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราค่อยมาหาเอาใหม่ก็ได้เนาะ มาทุบเอากองฟางกันต่อเลย ผมก็ได้รูทเอาของ น่าจะหมดแล้วนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวเราออกเดินทางตามหาต้นอ้อยกันต่อเลย เฮ้ย ทุกคนรู้ไหมผมเจออะไร รู้ไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดินไปก่อน นี่ไง ผมเจอฟักทองแล้ว แล้วก็เจอไบโอมใหม่ด้วย ขึ้นเขามาได้แล้วครับ เดี๋ยวผมพาคนเดินดู ไบโอมใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะคราฟค้อนนะครับ ผมจะตัดไม้อันนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็จะเอาต้นอ่อนด้วย โอเค ทุบตัวคราฟออก แล้วก็ตัดต้นไม้เลยครับ ผมจะเอาต้นอ่อนไปด้วยนะครับ เผื่อไว้ปลูกที่บ้านด้วย ได้มาทั้งหมดสามต้นนะครับ ป่ะ เดี๋ยวเราไปตามหาต้นอ้อยกันต่อ เจอแล้วครับ โอ้ หลายต้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็ขุดมาให้หมดเลยนะครับ โอ้ ผมโคตรไม่ชอบตอนฝนตกเลยว่ะ มันทำให้โทรศัพท์ผมแหลกนะ เจออีกแล้วครับผม โอเค ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วครับ นอนดีกว่าโอเค ทุบเตียงออก แล้วก็ขุดต้นอ้อยนะครับ เราขอนะ เราไม่ได้มาหาเรื่องพวกนาย เราแค่จะมาขุดต้นอ้อยอะ โอเค ฝั่งนั้นก็มีอีกนะครับ โอเค เก็บมา เรียบร้อย ไปครับ เดี๋ยวเราสำรวจกันต่อ มีอะไรบ้างแถวนี้ ไม่น่าจะมีอะไรนะผมคิดว่า หรือเปล่า หรือว่ามีวะ ตรงนี้มีถ่านด้วย นี่พอดีเลย กำลังขาดที่นี่พอดีเลย กำลังขาดแคลนถ่านพอดีเลย ขุดมา โอ้ ข้างล่างนั้นตึมเลยนะครับ เดี๋ยวผมลงไปขุดแป๊บ นี่ไง โอ้โห ถ่านตึมเลย ขุดมาให้หมดเลยแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขุดถ่านมาหมดแล้วนะ ตกมาจากไหนวะนะ ผมจะขึ้นไปละ ทีแรกว่าจะขุดเป็นบันไดขึ้นไปนะครับ แต่ขุดไปนะเจอกองถ่านอีกกองหนึ่งเฉยเลยนะครับ โอเค ขึ้นมาได้แล้วครับผม แล้วก็ตามหาต้นอ้อยต่อ สรุปผมหามาได้ สี่สิบสี่ อันนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ของในตัวให้มันโล่งๆก่อนนะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็มาหาสมุด Enchant Fortune สาม นะครับ อันดับแรกต้องหาผู้โชคดีก่อนครับผม ขอผู้โชคดีหน่อยเร็ว นี่ไงเจอแล้วครับ เดินเข้าไป แล้วก็ชึบวางบล็อกขัดเลยนะครับ อย่าให้เขาออกมาได้ ในระหว่างนี้ผมก็ขออนุญาตหาไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ ตัดไปตอนที่เจอเลยแล้วกัน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็เจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ Fortune สาม ผมใช้เวลาหาไปประมาณ สี่ นาทีกว่าเลยนะครับ โอเค แลกมรกตมาก่อนนะครับ ปึ๊บ ไม่พอนะครับผม ขาดอีกตั้งเยอะนี่ สงสัยต้องไปทำฟาร์มต้นอ้อยเพิ่มละ ตอนนี้มี emerald อยู่ แปด เม็ดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายฟาร์มอ้อยให้มันได้เยอะๆก่อนนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ครับผม เอาละครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ฟาร์มต้นอ้อยได้ระดับหนึ่งแล้วครับ นี่ครับ มีประมาณนี้นะครับ emerald ของเรา เดี๋ยวผมพาไปเอ่อดูที่ เอ เอฟ เค Farm นะครับ เนี่ยที่ เอ เอฟ เค ของเรา ผมก็จะ เอ เอฟ เค อยู่ในนี้แหละ นี่ก็คือฟาร์มต้นอ้อยของเรานะครับ นี่ครับ ยาวไปถึงตรงนู้นเลย ต่อไปก็เดี๋ยวครับ ขอเก็บอ่าบล็อกดินแป๊บหนึ่ง เก็บไป โอเค เดินมายังจุดรวมชาวบ้านนะครับ อ๋อ ผมก็ได้ล้อมรั้วให้ชาวบ้านด้วยนะครับ ป้องกันอันตรายจากซอมบี้นั่นเอง ครับ อันนี้มาชึบ โอเค แล้วผมก็จะหาสมุด Enchant อีกนะครับ ตอนนี้ก็ยังหาสมุด Enchant ที่ต้องการไม่เจอนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาหาอันนี้กันว่าได้อะไร ชึบ ความทนทานหนึ่ง โอ้ น่าจะเป็นความทนทานสามอ่ะเนาะ โอเค หากันต่อครับ อันนี้แหละ สมุด โอเคครับ เดี๋ยวผมขอหาไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน อันนี้ล่ะได้อะไร ขุดเร็วนะครับ แต่จะเป็นขุดเร็วหนึ่ง ผมอยากได้ขุดเร็วแบบสูงสุดอะ มาหากันต่อเลย ปึ๊บ โอเค ไหนดูซิ เฮ้ย อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดว่าเอาอันนี้ไว้ก่อนละกัน ขอล็อกไว้ก่อนนะ หวังว่ามันคงไม่หายไปนะ แลก emerald เมื่อกี้ได้มา สิบหก อันนะครับรวมกับของเดิมเป็น สี่สิบสอง นะครับ โอเค แล้วก็เก็บของครับ เรียบร้อยครับ โอเค ผมคิดว่าผมอ่าแลก fortune สามได้แล้วล่ะ ไปเดี๋ยวเราไปแลก fortune สามกัน อยู่นี่นะครับ คนที่จะขาย fortune สามให้เรา โอเค แลกมานะ โอ้สามสิบเอ็ดอันเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะแพงเลยนะครับ แต่ก็ต้องแลกมานะครับ ขอบคุณนะครับ E บวกใส่ pickaxe เลยไหม มีเหล็กไหม มีอยู่ ยี่สิบสอง อันนะครับ พอปะครับ ครับดูสิ พอเปล่า อ๋อ ตอนนี้เราเกิดปัญหานะครับ เหล็กไม่เพียงพอนะครับ ขาดเหล็กอีกเป็นบล็อกเลยนะครับ เก็บเหล็กไว้ในกล่องก่อนนะครับ แล้วก็เอาท็อตแล้วก็เอาถ่านออกมานะครับ เราจะทำภารกิจตามหาเหล็กกัน เดี๋ยวผมขอเดินหาเหมืองก่อนนะ ผมคิดว่าผมเจอเหมืองแล้วนะครับ ไม่รู้มันใช่หรือเปล่านะครับ ผมคิดว่าน่าจะใช่แหละหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ทางตัน ผมจะไปสำรวจเหมืองตรงนี้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีเหล็กให้เราหรือเปล่า ถ้ำเมื่อกี้นี้ก็ไม่มีเหล็กให้นะครับ มีแต่ถ่าน เดี๋ยวลองสำรวจแถวนี้ดูนะครับ เผื่อมีเหล็ก โอเคทุกคน สรุปคือไม่มีเหล็กนะ เดี๋ยวเดินทางไปยังหมู่บ้านเลยนะครับ เหล็กก็เอาไว้ก่อนนะครับ มาถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ มาพร้อมกับความกระตุกแบบโคตรๆเลย เก็บของแป๊บหนึ่ง ต่อไปเราก็จะ อ่า มืดแล้วอ่ะ มืดไปแท้ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย โอเค นอนครับนอน เช้ามาก็จะไปเก็บ sugar cane นะครับ ตอนนี้ก็เก็บจนหมดแล้วนะครับ ก็ได้มาประมาณนี้นะเดี๋ยวขอเคลียร์ของเล็กๆน้อยๆใส่ในกล่องก่อนนะครับ แล้วผมก็จะเอามาครับเป็นกระดาษให้หมดเลยนะครับ ก็ครับอันนี้มาด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาหาสมุด enchant อีกนะครับ ขอตัดไปตอนที่เจอสมุด enchant ดีๆเลยละกัน ตอนนี้ผมยังไม่เจอสมุด enchant นะครับ แต่ผมเจอ ลังสมุดแทนนะครับ ก็แลกมาก่อนแล้วกัน มาหากันต่อเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมเจอความคงทนสามแล้วนะครับ ก็ล็อกไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็น mending หนึ่งนะครับ มันก็มีแค่สูงสุดแค่หนึ่งนั่นเลยนะครับ โอเค ก็ล็อกไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ ผมขอหยุดหาสมุด enchant ที่ว่า
มันช่วยให้ขุดเร็วอะช่วยให้พี่แอคขุดเร็วอะเออเพราะแบบขวานผมพังไปสองอันแล้วอะยังหาไม่เจอเลย ก็เลยคิดว่าหยุดหาก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาหานอกรอบเอา คลิปมันอาจจะดูสั้นนะครับ แต่จริงๆผมอัดนานมาก อัดเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาแลก emerald สักนิดหนึ่งนะครับ รวม emerald ทั้งหมด สิบเก้า นะครับ แล้วผมก็จะเอามาแลกความคงทนสามนะครับ โอเคแลกมาก่อน เก็บไว้ในกล่องครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ตอนนี้คือแหลกไม่ไหว ผมต้องไปฟาร์มต้นอ้อยด้วยนะเนี่ย